น้ำตกธารทิพย์
มาเห็นตกหลังเห็นผิด อย่าไปมอเด้อ ก็รออยู่หันเด้อเห็นได้ลายบ่ล่ะพ่อ บ่ได้ดอกอยู่หมองหันนี่
ไป
เอาขอซื้อกระตามาหยัง
ไปหา
นี่มันตกกันจ้า
เอาว่างมันให้แก่ตัวนั่ง เอาว่างมันรอๆ รถแก่ตัว จ้า นี่มานี่
ไปผาหมอก
จุดชมวิว
ถ่ายรูปก่อน
จ้า มา มา ทีมงานเฮามาเที่ยวมื้อนี้พี่น้อง สิมาตามหาน้ำตกธารทิพย์ ระวังกิ่งไม้
หล่น
หล่นนะคะ เอาแม่ นั่งจักหน่อยหยัง เจ้าถือไปหยังกระตาจะไปเก็บเห็ด อ่ะ
มา มานั่ง เดี๋ยวเดินดังเฮา
เดี๋ยวเดินดัง
แต่ว่าสันนิลา
จ้ะ จอดเห็นใส่เฮาก็พักไป ไปหา สิไปน้ำตกพี่น้อง มา บาดที่นี่ จ้ะ มา มา อันนี้คือจุดชมวิว ผาหมอกมิวายจ้ะ นี่ หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องเช็คอิน สวยเนาะ
จ้ะ
ป้าดพี่น้อง
เขาเจ้ามากางเต็นท์นอน
อันตรายอย่าเข้าไปใกล้หน้าผาเด้อ อันนี้อันตรายนะคะ ผาหมอกมิวาย อันนี้เป็นบรรยากาศ
เสียงใหญ่มาก
นี่จ้ะ ทาง เอาว่างไว้นี่ก็ได้ลูกตุ้น ไป สิพาเดินป่า สิพาเดินทางเดินชมธรรมชาติ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
นั่นนะ เฮาสิไปชมธรรมชาติ เขาเอิ้นว่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ นี่จ้ะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ระยะทาง 860 เมตรจ้ะ เฮาสิย่างไปนำทาง
ระวังลื่นนะคะ
ธรรมดานี่
เจอเห็ดปวกก็เก็บค่ะ
ธรรมดานี่ อันกันเฮามาจั่งซี้ เจ้าหน้าที่เพิ่นสิพาลง เขาเจ้าหน้าที่เพิ่น แต่ว่าทางเก่านั่นนี่เนาะ
ต้น
เริ่มเก่าแล้วเนาะ
ต้นกำ
ฮะ
กำต้น นี่คือว่ามะ
อันสตอเด้นี่ อ่ะ สตอ ต้นสตอเด้ตุน
จ้า หมากสตอใหญ่
ต้นสตอ แต่ว่าภาษากลางเขาเอิ้นว่าต้นแองคอน
กล้วยป่าตัวนี้ละหน่วยคือหน่อยดี แต่จะปีอยู่ละ
โอ้ ตาหักเนาะ หน่วยกินบ่ได้ดอกมันขม ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่พี่น้อง
มันแม่นบ่หลังว่านะ
แม่นจ้ะ
อ้อมไปหัน ย่ามมันก็ขึ้นไปหัน
มา
ไป มามา
แต่ว่าอยากขาดการบูรณะจักหน่อยเนาะ
จ้าบ่เป็นตะไม้ผ้าหนูรู้บ่ล่ะ นี่ล่ะ
อันนี้ก็เคยมาตั้งแต่4 ปี 5 ปีแล้วพี่น้อง
ไปชมวิวค่ะ
อันนี้ตำนานแห่งการก่อเกิด โอ้ย เก่าเบิดละพี่น้องเอ้ย
บ่มีไผมาเนาะ
เนาะ นักท่องเที่ยวคือสิบ่มาปานใดปะคุณโซ
มาแต่เสาร์อาทิตย์เพิ่นว่า
นาผา
ป้าดหน่อไม้ก็เป็นตะลายแถวๆนี้
โอ
เลี้ยวลง้ไปกันเฮ็ดปวกอยู่นี่เฮ็ดไหนเฮาสิลงไปเอาได้
นี่ทีมงานเฮา
ได้การลงหนูนั่นก็ลงไปเลย
มาหาอยู่หากินเชิงท่องเที่ยวน้ำพี่น้อง
บ่แม่นหน่อไม้คนมาเอาบ่ได้เนาะมันอันมันหลายเนาะ
ปาด ปาดคือเป็นตาย่านแต่ตุน ลงไปเอาบ่ได้เลยเนาะมันเลิกเนาะ
บ่เนี่ย เห็นค่ำๆก็สิลงบ่ได้ดอกที่
ไปดูสิก็สิพาหมูมาทางนี้นี่
บ่ว่าหน้าผาหม้องนี้ล่ะ
เคยมาตั้งแต่4 ปีที่แล้วพุ่น
โอ้มันเป็นหน้าผาเลยแต่
แต่ว่า ทุกมื้อนี่มันสิเป็นจังใดก็ต้องเบิ่งซะก่อนพี่น้อง
เป็นหน้าผาเลย
หรือสิมาผิดหม่อง
มาเห็นหูงานอยู่บ่ เป็นวันมีตาแท้ค่ะ
อันนี้ต้นสตอปลาเอา ย้วน
เขาปิดเขาบ่ให้ไป
โอ้
มันไปบ่ได้มั้ง
เขาเจ้ามันชำรุดเนาะ
งดใช้เส้นทาง
โอ้
เขาย่านเขาได้เหตุ
สะพานชำรุดงดใช้เส้นทางโอ้ยพี่น้องมาแต่โดนเหรอ โอ้โอ้ไปทางไม่ไปทางไม่ไปทางเพิ่นว่าอีหลีตัวนี้
อันนี้พักที่เลือดป้าบ่
ไปบ่ได้หาเส้นทางใหม่พี่น้อง
โอ้ยบ่แม่นบ่หอมจักเม็ดเอาบ่
มันมาแต่โดนแล้ว
มันคือกันค่ะ
แม่นคืออีดีเนี่ยคือที่ตะบันใบแหลมกว่าซื่อๆบ่หอม
แม่นหยัง
โอ้ยแม่นอยู่แม่นอยู่พักที่เลือด
ใส่
นี่พี่นี้
โอ
แม่นอยู่
้
ปุ่นบักหลายเลย
มันตั้งเกิดดอกเนาะ
แม่นเกิดมัน
พักอีเลยโอ้ยบางเนี่ยทางมันก็สุดเนาะขนาดเป็นหินเนาะ มันก็สุดฮะ
ทำเป็นหมากเป็นหมากแต่ว่ามันเป็นหน่วยน้อยๆง่ายๆบ่คือจะ
มันโดนแล้วระยะทางเลย
สตอตัวสตอตัวแดง กล้วยน้อย กล้วยน้อยกล้วยปลาน้อยอีหลีได้พี่น้องละปี เบิ่งปีเพิ่นเนี่ยละมันน้อยหลาย กล้วยน้อย ไปเบิ่งน้ำตกพี่น้อง
เบิ่งน้ำไปเล่นเอาน้ำล้างหน้าก็ได้ก็มีไง
เบิ่งน้ำตกก็ได้ไปย่างไปซ้ำนี่ก็เห็นแล้วนะผ้าออก
เพิ่นอยากไปศึกษาธรรมชาติ
เนาะ
บ่มันห้อยเห็ดปวกออกบ่นี่คือ
ปาดกอไผ่
ห้อยแม่นได้อล่ะ โอ้แม่นฟังรักไหม
โอ้เขาเจ้าก็ทำความสะอาดอย่างดีตัวนี้เส้นทาง
ทำความสะอาดมองมัน มองทางลงมานำตก
แม่นอยู่ เพิ่นเฮ็ดให้คนมาเที่ยวเนาะหม่องนี้เนาะ นี่พี่น้อง
บ่ว่าหัวสิคมนะ สิคนสิมาคน เป็นอะไรออกจากพื้นที่
โอ้ น้ำตกธารทิพย์ อันนี้ต้นนี้หยังบุป้าดคือต้นใหญ่ค่ะ
ต้นบาคาบ่
บาคาบ่แต่ว่าทางก็ชำรุดเนาะ
แม่น โอ้ทำความสะอาดมือสองมือโอ้โอ้โอ้เอาน้ำ เอาน้ำออกกัน
น้ำหลายหลายเนาะน้ำทั้ง น้ำตกธารทิพย์ เห็นยูทูบเบอร์ช่อง ติงตัง ติงตังเพิ่นพามาชมพี่น้อง ก็เลยมาตามรอยเพิ่นเพราะว่ามันบ่อยู่ไกลบ้าน ป้า น้ำตกธารทิพย์ นี่จ้ะ
อาบแบบนี้ก็ใส่หอดหนาหนาท่องเที่ยวเลย
สวยงามเย็นดีแต่พี่น้อง ย่างบางคนเลยคุณ
แต่แม่น้ำไม่เป็นสี
เออ โอ้นั่นขาวแดงนะนั่นดอกไม้ดอกม่วงหรือดอกที่น้ำละ น้ำมันไหลมาจากไหนมันขึ้นมาจากป่าจากดงขึ้นแล้วมันก็ลงมาแบบมันก็พักผ่อน เย็นเลย
เต้นไฟด้วย
ไฟเดือดเลย ไม่ใช่ไหนของน้องน้ำมันไม่เย็นตัวของเย็นผิด อย่าไปมอเด้อ
เดี๋ยวพี่ พี่วัน
อย่าไปมอเด้อหัวหน้า ตกลงไปบ่คุ้มค่าได้สิ
แต่ว่ามันไป
ดอกไม้มัน
เย็นเนาะ อายเย็นมากเนาะ
เป็นไหล
ข้างหนึ่งเป็นยังไงน้ำมันก็
ไป
ที่มันตกลงมา
ขนาด
กันนั่นมองเฮาจอดรถไป
ขนาด
ขนาดนี้องน้ำคือจังมีต้นไผ่
มันบ่มีอ่างน้ำเลยน้ำธรรมชาติมันซึมซับกันมา
มันไหลมันไปตก
มันมาตกนี่
มาแล้ว
มาละ อาจะปลูกดอกไม้ที่นั่นเนาะ
มันเป็นสวน
เป็นอะไร ถ่ายรูปด้วยนี่
ถ่ายรูป
ด้วยที่แถวสวย
เดี๋ยวมันกำลังถ่ายรูปกัน นั่นตุ๊กคอยที่เดินทางเดินป่าที่เดินไปหุ่น
โอ้เดินมาพี่
จ้ะ
เดินเข้าไปดิ
บ่ายโมงจะออกมา
ดีนะเดินเดินไป
เอาทางมันบ่ไกล800กว่าเมตรนึงเนี่ย มันก็บ่หลวงขึ้นเลย อันนี้เขาเจะเฮ็ดใหม่เลยเนาะ แต่ทาง
คันซุ่มหลงป่ามานั่น
เขาเจ้า
ได้ยินเสียงน้ำสิมาดีเนาะ
เขาเจ้าตั้งฝาย
ตั้งฝายให้ชะลอน้ำนะ
บ่ให้น้ำไหลแห้ง
ให้น้ำไหลมา มันแห้งมันแห้งเป็นห้วยเนาะ
แต่ว่ามันคือบ่อยู่นี่
มันบ่ทันอยู่
มันรอดพื้นเลยเหรอ เอาทางพุ่นก็ไหลมาดิ
เนาะ
ทางพุ่นก็ไหลมาแสดงว่ามันลงพุ่น
มันต้น
พุ่นมันลงพุ่นเลย
ไป
โอ้พี่เดี๋ยวเขาจะปลูกดอกไม้ใหม่ๆ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง ทีมงานเฮาเมื่อยกันนั่ง ก็อย่าเข้าไปใกล้หลาย มันอันตราย
คอยเด้อนะคอยเด้อ
ตก น้ำตกธารทิพย์ อยู่ผาหมอกมิวายพี่น้อง ขึ้นมาถึงผาหมอกมิวายเนี่ยก็มาหม่องจอดรถนี่ แล้วก็สิมาเจอ
นี่แม่น
น้ำตก
มันเอื้อนนี่
นี่นะเอื้อนนี่ ว่าไป มันเสียหัวไปสั่นมาพอเลยเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ไปไปเลย พี่น้องสองคนนี่มันกำลังตายให้กัน เอาให้น้องก็รออยู่หันเด้ก็บ่เห็น
ได้หลายบ่ล่ะพ่อ
ก็ได้แต่อยู่หมองหันนี่ กอกล้วยเลยหนู ที่กอกล้วย
เย็นดีค่ะ ขึ้นก็มีแบบสบายเล่นบ่ค่ะ
เอ้า ต้นนี้สูงต้นนี้
ต้น
ต้นย่าง
บ่แม่น
หึ คือใบบักไฟเหรอ
อ๋อ คือต้นย่าง คือใบย่าง คือบักแง้ว
บักแง้ว บ่แม่น
บัก
ต้นมันแนวกิน
นั่นบ่แม่นแนวกินแท้ นั่นเขาข้ามแท้
เออ ของแท้
เป็นของเล่น จักหน่อยนี่
ข้างล่างก็เป็นถ้ำ
แต่เขาไปนอนในหั้นบ่มีมื้อฮ้อนเนาะ นั่นแหละหม่องใต้น้ำหม่องเดินตรงตะนอนนั่นแหละนั่น
มันมีปลาก็บ่มี
นั่นล่ะ มีปูสาดนอนอยู่นั่น นอนเล่น
สิว่าเป็นตาย้าน
เป็นตางูมาเยี่ยม
นั่นแหละ ลอยลายออกมาหั้นซะ เออ ก็ไปเลย
แต่ว่าเป็นตางูอยู่ดีดอก มันเย็นเนาะ
ดีแล้ว ตัดเครื่องบกเครื่องน้ำนี่ดี
เทิงกบเทิงเขียดก็สิหลายเด้ในหั้นเนาะ
โอ้ย แม่หลียามฝนตกแฮงๆ กบเขียดมันสิลงมาไข่เนาะ
จ้า
เอาหนีบ่เบิดเลยเด้นี่ เขียดน้อยป้า
แม่น
ตักเอาเป็นสอบคือใดนะ
ว่าสิได้ก็มัน
ไปเฮา ทีมงานเฮานอนสลบสไลอยู่พี่น้อง มาพ้อหม่องนอนดีปานเดิน
ปานพระเวทแต่งไว้
นี่เดินนี่ แม่นมาจัดงานก็ได้เนาะ มันกว้างเนาะ
จัดปาร์ตี้เล็ก
ๆ ใช่ เอามาปิกนิกนี่ก็ได้ โอ้ เฮามากินข้าวนี่ก็ได้เด้ว่าหั่น
แม่น
คักขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศ งามคักพี่น้อง ไปต่อเฮา
สำรวจข้าวของนะคะ อย่าลืม
เอาของให้ครบนะคะ ไปนี่คือน้ำตกธารทิพย์ อยู่ที่ผาหมอกมิวาย เด้อพี่น้องไปอยากมาเที่ยวกับฟ้าวมาเที่ยวซะช่วงนี้เพราะว่า จักหน่อยนี่นะมันสิเบิดเนาะ ไปขึ้นไปแล้วพี่น้อง ทางเพิ่นก็ทำความสะอาดใหม่ๆอยู่ ปกติมันก็สิหกละแถวนี้ บาดใหม่อหย่างคือจังโพดงามแต่พี่น้อง เมื่อยหย่อนอยู่พี่น้องเอ้ย ขนาดลงไปบ่เลิกเอง ไปกลับแล้วพี่น้องไปแล้วจ้า
มันเป็นหน่วยใหญ่ปานนี้กันเนาะ
มะบ้า
มักสะบ้า
จ้ะ มักสะบ้า
ไปห้วยเดี๋ยวเก็บประกวดแน่ทางป่า
นั่น อย่าเพิ่งเพิ่นเปิดคลิปอยู่
เขาก็มีงานเฮ็ดเล็กๆน้อยๆเมื่อยเขาก็เศร้า
อืม
อันนี้ก็สิมีรังนก
นั่น
รังนก
นก
ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวเหมือนกันนะคะ
จอด ให้ ไอ้แดงกับยายหลีไปถ่ายรูปในผาหมอกวิไวแม็กมาแม่
ไม่ เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรเหมือนกันเลยอย่างที่เราลงเมื่อตะกี้แหละ
อืม
เหมือนกันเลยจ้ะ
ไปตุยตุยกินข้าว
จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์ด้วยพี่น้อง
อื
เนี่ยตรงนี้
ม
เดินในคนมากางเต็นท์
ย่ำ แมนจ้ะย่ำปีใหม่ เวลาเด็กหน่อยมาเข้าค่ายเด็กหน่อยสินอนนี่จ้ะนี่หอเด็กหน่อย
อ๋อตึกนี่เหรอ
จ้ะ
ศาลานี่
หมองพักเด็กหน่อย
ยามปีใหม่คนเต็มบ่มีหม้องกาง
โอ้ย
อันนี้ของผู้หญิงอันนี้ของผู้ชาย
เต็นท์เลยเด้นี่
สิบ่วินบ่ตึกก็เป็นซั่น
บอได้ล่ะ
บ่
<laughs> ตึกเดียง
เอ้ย
อันสิมีของผู้หญิงกับของผู้ชายมีสามหมดเนี่ย
บ่วิ่งเบิ่งห้องน้ำ อัน
อันมองนี่สิเป็นอันที่จอดรถบัสจ้ะ
มาเบิ่งเด้อปีใหม่นี่บ่มีหม้องกางเลยเต็นท์
โอ้ยยังคือดังแต่ยวนเฮา
เดี๋ยวท่านได้
แก่
รถเฮา
ใส่
เอาเปิดกระจกลงให้เพิ่นเบิ่งแหน่
สิลงอยู่แล้ว
เพิ่นบ่เบิ่งคันกลับ
บ่
คันเข้าเพิ่นจึงเบิ่ง
เบิ่งนี่
แสดงว่าบ่ใส่
เป็นค่ะ
อันนี้ได้นี่ เบาๆเด้อโชเฟอร์ ใจเย็นๆเผื่อมี รถสวนมานะจ๊ะ
บ่สวนเด้อสิเป็นสัตว์สาวาสิ่ง
ตอนนี้ยังว่าแต่งตัวพันเรียบร้อยอยู่อ่ะ ไปบัดที่นี่
มีสติก่อนสตาร์ท
ขากลับ
ไม่
แต่ทางบ่ทันได้ลาดยางตั้งแต่หลายสิบปีที่แล้ว40-50 ปี40ซะเนาะ40กว่าปีนี่ทางนี่มันสิลงยากขนาดเด้นี่
แม่นมันภูผาเนาะพี่
แม่นมันเป็นทางขี้ดินแหม ให้ว่า
น้ำเซาะ
เออ มันเป็นน้ำซอเป็นทางบ่ ก็ยังทางขึ้นไปทางพุ่นเหรอตุนแต่ว่ามันสิสั้นไหม
มันเซาะแห้งก็หัน
ถ้าเป็นรถเก๋งลงบ่ได้เลย ต้องเป็นรถปิกอัพอย่างเดียวเลย หัวซักลงยังสิเลยได้ตุนมองนี่ลงยากเด้
สั้น
ผาหมอกมีวายนี่